สวัสดีนะครับเช้าวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ มื่อนี้นะบักใหญ่ หกหมื่นเจ็ด นะครับหกหมื่นเจ็ดพี่น้องบักใหญ่นะครับไปแล้วนะครับในห่างเวียดนะครับ ไอ้มินไปถามในห่างมาแล้วนะครับว่าซื้อหกหมื่นเจ็ดเลยนะไปเวียดนามนะครับ โอ้ร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบนะครับแบบนี้นะครับ ครับ กล้วยนะควายกวมหาหมื่นเดี๋ยวขายแล้วนะหกหมื่นเจ็ดพันนะบักใหญ่บักหนานะ บักใหญ่บักหนานะครับไปแล้วนะครับในห่างเวียดนามซื้อนะครับ เอา ได้กันแล้ว <laughs> ได้แล้วครับ ได้สี่เท่าไหร่ครับ สี่ซื่อครับ สี่โอ้เดี๋ยวดันดันกันมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะสี่ซื่อๆนะ
เขาต่อเก่งแห้ง
เออตอน <laughs> ในห่าง
ของแท้ของแท้
ในห่างสี่ในตอน
เออสามสิบแปดอ่ะใส่หัวเลย
ได้สี่นะที่ที่ได้เปิดมาสี่สิบสี่นะ สี่สิบสี่ต่อกันไปกันมายื้อกันโดนนะครับได้ได้กันสี่สี่เต็มนะ
สายปุ่มด้วยกันตรงนี้ สามตัวหมดแล้ว
ครับ สองสาวนะครับสองสาวนะครับ เออ สี่หมื่นสี่ตัว เอ้ยสามตัวนะครับ ครับ ตัวนี้ก็เอ่อหมื่นน้อยๆนะร้อยสามสิบเนาะครับ สามตัวสี่หมื่นนะครับสามตัวสี่หมื่นนะ เออคือ นะครับ ครับตัวตัวตัวเด็กขาย ตัวเด็กขายแพงกับเด็กขายแพงนี่นะครับ ตัวนะครับ เจอคนต่อเก่งๆกันนะครับ นะครับเบิร์นนะ สาวหน่อยสูงร้อยสามสิบนะครับ นี่ สาวหน่อยสูงร้อย อ่ะนั่นพ่วง พ่วงนั่นนะครับนั่นนั่นนั่นพ่วงนั่นนะครับ ปักภูน้อยนะครับโคตรแม่ลูกนะครับ กับสาวนะครับ สามตัวสี่หมื่น สามตัวสี่หมื่นนะครับ อืม ครับ งัวกำลังลงชาโลเล่มันแน่นยัง งัวใหญ่นะครับเอามาเอามาถ่ายแล้ว ไปแอมินพายางรอเขาไปอยู่ข้างในมัน
ไปมัน
อืม
นี่ ที่จะไป โอ้ย
ขาดทุนห้าร้อย เจ้าได้ขายให้หลายคน
ผู้น้อย ผู้น้อยสูงเกือบร้อยสามนะครับ ครับผู้ รอขาใหญ่นะครับ ช่วงแคบดีเป็นควายทองปรากฏนะครับ อนาคตพอพันธุ์ได้อยู่เนี่ย หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอาได้กันแล้วนะครับ ลอยหรือเนาะ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้า
อืม ไปแล้วนะครับ หมื่นเจ็ดพันห้าไปแล้ว หมื่นเก้าสาวหน่อยสูงร้อยสามสิบนะครับ อืมว้าว หมื่นเก้าครับ
ชาวเรายินเราแล้ว เราจองเราแล้ว โอ้ยเรารู้เลยเลยไปผิด
อืม ครับ ถ่ายใหญ่จังหน่อยครับแดดมันแห้งนะครับ หย่อนแสงนะครับ โอ้ข้างบน ชื่อหลายนะครับ บอกผูร้อนๆก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวครับติด ติดเอ่อ เอฟ ซี ไว้นะครับ บักผูบักผูร้อนๆจะบาทเนาะ มันสิรอดจากเวียดนามไปได้บ่เนี่ย โอ้มันตื่นอย่างเนาะ มันตื่นมันตื่นอย่าง ตื่นเสือหรือตื่นกล้อง มันตื่นเสือหรือตื่นกล้อง ร้อยห้าสิบนะครับนุ่มนะครับ เล็บ เล็บไปแต่งเอานะครับ ครับใหญ่อยู่ดิ โอ้ มันตื่นกล่องบ่ มันย่านแดดตื่นกล่อง สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะอ้วนๆนะครับ หมื่นห้าเวียดนามบ่เอานะเวียดนามบ่ต่อ ผู้ใหญ่เนาะห้าหมื่นนะครับ รอนะมันตื่นสนามเหมือนกันบ่เคยเข้าสนามเหมือนกัน ครับห้าหมื่นซั่นนะครับ
ตื่นคนเนี่ย
อืม อืม ห้าหมื่นเนาะ ในห้างซื้อต่อราคากันอยู่นะ
บ่เพียงเอาจังสี่เอาจังสี่คำหนึ่งได้บ่ได้เอาเต็มหมดพันหนึ่งเอา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
หมื่นพัน
ตัวสุดๆโว้ย
สุดเล่า
โว้ย
ครับ ร้อยยี่สิบนะครับร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ
แปดร้อยเอา
เวียดนามเอาเต็ม นะครับ อ้วนอยู่เด้นะครับ ร้อยยี่สิบ
เอาแม่ลูกห่วยมันแต่ว่าให้ลูกมันให้เจ้าแม่มันมันสองกลัวแล้ว โอ้ยมันก็คนละโต ห่วย มันก็คนละแม่แม่ แม่ลูกเนี่ยเอา
อืม ในห้างในห่างว่าลูกหกพัน <laughs> ตีให้ลูกหกพันนะ นะ แม่ลูกสิบแปดว่าขายกันเนาะ แม่ลูกครับแม่สูงร้อยสามสิบบวกลูกร้อย สิบห้าบวกร้อยยี่ หมื่นแปด ได้กันแล้วนะครับหมื่นแปดนะครับ แม่ลูกนะครับ นะครับ ได้กันแล้วนะหมื่นแปด ครับ สองตัวหมื่นแปด ครับ หมื่นแปด แม่ลูกลูกแม่นะครับ แปดพันนะ หลอดหมื่นนะครับ ตัวละแปดพันนะครับอ้วนๆนะครับ สูงร้อยยี่สิบบวกนะครับสูงร้อยยี่สิบนะครับอ้วนๆตันๆนะครับแปดพันนะ
สั้นเจ้าเดียวเอาเจ็ดร้อย สิบแปดเอ้ยไม่เอ้ยแปดพันเจ็ดซื้อไหม
อืม ครับ ตัวน้อยๆมือนี้นะครับหลอดหมื่นก็มีนะครับหมื่นหมื่นพันนะครับหมื่นขวบหมื่นก็มีนะครับ ร้อยยี่นะครับร้อยยี่ร้อยยี่ห้านะครับ
ให้น้องไอ้พอแปดพันซื้อ
อืม
บ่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 ได้บ่ได้บ่ได้
อ้วนๆตันๆ
เจ้าเจ้านี่เลิกขึ้นไปไปสามร้อยเลย
เอาได้กันแล้วนะครับ เด็กน้อยๆสองตัว ตัวเดียวหรือสองตัว ตัวเดียวหรือสองตัวนะ อืม อ่ะ สองตัว ได้กันแล้วนะครับติ๊กหน่อยๆนะครับ
Sửa sửa thế nằm là về. Lê thì cả mùa, cả me thì cả.
เข้ามาหมดนี้นะครับคือคักแห้งนะครับ